โรงพยาบาลศิริราชนับเป็นโรงพยาบาลของแผ่นดินด้วยพระมหากรุณาธิคุณแห่งสถาบันพระมหากษัตริย์ใต้ร่มพระบารมีพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ได้ทรงวางรากฐานในการพัฒนาทางด้านการแพทย์และการสาธารณสุขไทยนำมาซึ่งคุณูปการอันใหญ่หลวงให้กับคนไทยทั่วทั้งแผ่นดินนับจากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน โรงพยาบาลศิริราชคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล ถือกำเนิดขึ้นด้วยพระเมตตาและพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ยังหลั่งรถสร้างความร่มเย็นและเกื้อหนุนการสาธารณสุขของประเทศไทย ดำเนินต่อเนื่องเข้าสู่แผ่นดินรัชกาลที่สิบใต้ร่มพระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดอาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร และด้วยทรงมีพระราชปณิธานแน่วแน่ ในการสืบสานรักษาและต่อยอดด้านการแพทย์และสาธารณสุขไทยให้มีประสิทธิภาพและมีความต่อเนื่อง เพื่อให้ปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าสามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้อย่างเท่าเทียมกัน และนี่คืออาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา โครงการสุดท้ายที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า พระราชทานไว้ให้กับคนไทย ผู้ป่วยด้อยโอกาส โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณทรงรับเป็นองค์ประธาน คณะกรรมการอำนวยการจัดหาทุนก่อสร้าง อาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษาจนแล้วเสร็จ นอกจากนี้ยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระราชทรัพย์จำนวน หนึ่งร้อย ล้านบาท สมทบทุนสร้าง อาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา และพระราชทานพระราชทรัพย์เพิ่มอีก เจ็ดร้อย ล้านบาท เพื่อจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์สำหรับตรวจรักษาผู้ป่วยด้อยโอกาส เพื่อสนองพระราชดำริสมดังนามพระราชทานของอาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา อันมีความหมายว่า ปวงประสบกนิกรต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา
พระองค์ท่านได้พระราชทานนามอาคารหลังนี้ว่า นวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา นวนพะคือเก้า อินทรบพิตรกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ รัชกาลที่เก้า เจริญพระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษา เพื่อให้อาคารหลังนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ทำให้คนไทยไม่ลืมในหลวงรัชกาลที่เก้าของพวกเราทุกคน อีกทั้งได้รับพระราชทานเงินในการจัดหาครุภัณฑ์ทางการแพทย์จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ซึ่งได้พระราชทานเงินกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาท อาคารหลังนี้ไม่มีห้องผู้ป่วยพิเศษ เป็นอาคารสำหรับผู้ป่วยสามัญทั้งสิ้น เพื่อทำให้ผู้ป่วยสามัญทุกคน คนไทยทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ในเศรษฐานะใด สามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่เต็มไปด้วยคุณภาพ ทั้งแพทย์ผู้รักษา ทั้งอุปกรณ์ครุภัณฑ์ทางการแพทย์ และสุดท้ายอาคารหลังนี้ก็เกิดขึ้นได้ในเวลาที่กำหนดไว้
และด้วยพระมหากรุณาธิคุณแห่งสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงเกื้อหนุนการแพทย์และการสาธารณสุขไทย ประเทศไทยจึงได้มีศูนย์การให้บริการทางการแพทย์เฉพาะทางที่ทันสมัยครบวงจร ด้วยเครื่องมือแพทย์พระราชทาน เครื่องเร่งอนุภาคอิเล็กตรอน พร้อมระบบภาพนำวิถีด้วยคลื่นแม่เหล็ก เป็นเครื่องที่มีประสิทธิภาพสูงในการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็ง และเป็นเครื่องแรกในเอเชียอาคเนย์
เครื่องที่พระองค์ท่านทรงประทาน ประทานเงินที่ให้ให้โรงพยาบาลศิริราช เพื่อรักษาให้ประชาชนของพระองค์ท่านได้ได้หายจากการป่วยไข้ รู้สึกดีใจที่พระองค์ไม่ทิ้งประชาชน พระองค์ก็ยังเป็นความห่วงใยกับราษฎรของพระองค์
กาลเวลาได้เป็นที่ประจักษ์แก่ปวงชนชาวไทยถึงคุณูปการอันใหญ่หลวงของสถาบันพระมหากษัตริย์ใต้ร่มพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสู่อาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา พระมหากรุณาธิคุณ พระราชาสู่ปวงชน ด้วยพระมหากรุณาธิคุณและสายพระเนตรอันยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทั้งสองพระองค์ได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจทางด้านการแพทย์มาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ปวงสงนิกรชาวไทยได้มีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการแพทย์อย่างมั่นคงตลอดไปสวัสดีค่ะ